You're insecure.
โต๊ะเต็มไหมวันนี้บุฟเฟ่ข้างบน
อ๋อสวัสดีค่ะ
ไม่จ้าไม่จ้า
ค่อนข้างจะเต็มอยู่ค่ะวันนี้ใช่ค่ะค่อนข้างแน่นพอสมควรเลยแต่ว่ารู้สึกจะมีเอ่ออยู่ครอบครัวหนึ่งอะค่ะ
เหรออืม อืมอืม ไอ้สีสีแดงนี่ใช่ไหมเค้กใช่ไหม
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะมีหนึ่งครอบครัวค่ะก็คือคุณพ่อคุณแม่เขา
ทำไมอ่ะ อืม
ไม่ไม่สะดวกที่ จะเดินทางมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จองไว้กี่คน
จองไว้สามท่านค่ะ
อ๋อพ่อแม่ลูกใช่ป่ะ
ใช่ค่ะเป็นพ่อแม่ลูกค่ะ
แล้วไงเขาบอกอะไร
ทีนี้เขาก็เลยเหมือนประมาณว่าแบบทางโรงแรมมีรถจะไปรับไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม รถไปรับเลยเหรอ
ใช่
รถไปรับรถไปรับ
ค่ะ
ไกลไหม
<laughs> ก็อยู่ประมาณสมุทรปราการนะคะ
เออจริงๆวันนี้ผมว่างเนี่ยไปรับได้นะงั้นเดี๋ยวเขาดูที่อยู่ดิไหนนี่เหรอ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะที่อยู่ตามนี้เลยค่ะ
งั้นโทรบอกคุณพ่อเขา
ได้ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปรับเอง
ได้ค่ะ
ลูกผู้ชายผู้หญิงเอ่ย
เออลูกผู้ชายค่ะใช่ค่ะเป็นลูกผู้ชาย
ผู้ชายใช่ไหม โตแล้วเนอะ สิบกว่าขวบอะไรเงี้ยไหม
ใช่ค่ะประมาณค่ะประมาณสิบกว่าขวบ
ได้ผมไปรับเอง
ได้ค่ะค่ะค่ะ
ได้จ้ะโอเค
To prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes. Everyone else in the room can see it. Everyone else. Na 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 na. Na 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 na.
ไปถึงบ้านน้องละ
อีกหกร้อยเมตร เลี้ยวซ้ายหลังสี่แยกดีกินบาร์แอนด์บิสโตร ทางด้านซ้าย
โอ้ไม่ไกลแล้วเนาะจะถึงแล้วเนาะเนี่ย
Nobody else, the way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell.
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ น้อง
เล่นชื่อ เอ็น พี ครับ
ชื่อนะ
เอ็น พี ครับ
เนี่ยเดี๋ยวคุณคุณพ่อคุณแม่เหรอครับสวัสดีครับคุณพ่อแม่หนุ่มสาวมากครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมกับน้องตรวจกันเนาะจะได้สบายใจนะครับ
ค่ะ
ครับ
ไปมาอายุเท่าไหร่ครับ
สิบเอ็ดครับ
สิบเอ็ดนะครับมาลองดูผู้ชายไม่ต้องกลัว
So c- come on, you got it wrong. To prove I'm right, I put it in a song.
<laughs>
I don't know why you're
มางั้นเดี๋ยวพี่พาไปกินข้าวโอเคไหม
โอเคครับ
บอกคุณพ่อแม่ไปทำไปธุระให้ให้เต็มที่แล้วเดี๋ยวกลับมา
เดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟัง
นะ เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังไปขึ้นรถครับไป
ครับ
ฮึบขึ้นไปเลย
ครับ
อย่าลืมคาดเบลต์นะครับ
I don't know why you're being shy and turn away when I look into your eyes.
ดีใจไหม
ดีใจมากครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับ
อ๋อเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
ชอบชอบเสียงครับ
ชอบเสียงมันใช่ไหมเสียงมันเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ มันดุครับ
แล้วทำไม เอ็น พี ชอบชอบรถอ่ะ
ก็ตอนแรกใช่ไหมปู่เขาก็พาผมไปเซียงกงก่อนนะแล้วมันผมเห็นเครื่องยนต์เฟรมรถอะไรมันน่าสนใจผมก็เลยชอบครับ
อ๋อโอเคแล้ว เอ็น พี รู้ไหมครับรุ่นนี้รุ่นรุ่นชื่อรุ่นอะไร
อืมไม่ไม่รู้เลยครับ
อ่านว่าอะไร
P O
อ่า
T O
มันอ่านว่าอะไร
โพโต้
เออ
เออ
นี่ F ใช่ไหม
ใช่ครับฟีโนเอ็มแล้วครับ
อ่ารวมกันว่า
โพโต้ฟีโนเอ็มแล้วครับ
ใช่
ครับ
อันนี้มันเป็นเฟอร์รารี่รุ่นใหม่นะ
อ๋อครับ
คือเหมือนกับว่าคันนี้มันเป็น รถเฟอร์รารี่ที่ขับสบายใช้งานในเมือง มันเหมือนแบบรถที่แบบเหมือนรถบ้านอ่ะแล้วดูนั่งได้กี่คนดูดินั่งได้กี่คน
น่าจะประมาณสี่คนนะครับ
เนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
차갑도록 서로 겨눈 채 날이 선 듯 그 목소 리.
ตึกประโยคในในความคิดของของ เอ็น พี อ่ะคิดว่าในตึกมีอะไรบ้าง
ผมคิดว่าในตึกน่าจะมีร้านอาหารครับอะไรพวกนี้
อืม อืมอยู่ชั้นไหนครับตอนนี้
อืมอยู่ปห้าครับ
อยู่ปห้าใช่ไหม
ใช่ครับ
อย่างนี้เราก็ไม่เจอเพื่อนมากี่ปีปีกว่าปะใช่ไหม
ใช่ครับ
มีอะไรอยากถามพี่ไหมข้างในนี้อุปกรณ์ถามได้นะว่าอะไรเป็นยังไง
อืมผมสงสัยตรงที่ว่าทำไมปุ่มมันเยอะอย่าง
ปุ่มเยอะทุกปุ่มเนี่ยของรถเนี่ยมันจะมีความหมายหมด
อ๋อ
อันนี้คือแอร์ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
นี่แอร์ R คืออะไร
ไม่รู้เลยครับผมไม่เคยนั่งพวกนี้มาก่อนครับ
R คือถอยหลัง นี่คือเกียร์ปกติ เอ็น พี เห็นเกียร์อย่างนี้ฮะ
ครับปกติผมเห็นอยู่อย่างนี้ครับ
เฟอร์รารี่ไม่มีเกียร์ไม่มีเกียร์อย่างนี้เป็นอย่างนี้
กดเอาใช่ไหมครับ
ใช่เดินหน้าอันนี้ และอันนี้คือปรับโหมดได้ เนี่ยปรับโหมดว่าแบบว่าเหมือนว่าไปซิ่ง
ครับ
ไปสนามแข่ง หรือว่าขับสบายๆนิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
It's the love shot.
แล้วโตขึ้นอยากเป็นอะไรครับอยากทำอะไรครับทำงาน
โตขึ้นผมอยากทำรถกับเป็นเกมเมอร์ครับ
อืม
It's the love shot.
It's the love shot. People come and people go. 세상에 멈춰서 너와 난 무뎌진 감정들에
ถ้าเกิดพี่แนะนำนะพี่อยากให้เราพูดภาษาอังกฤษได้บ้างไม่ใช่พูดไม่ได้
ครับ
นะแต่แต่เชื่อพี่ว่าพยายามหาภาษาที่แบบภาษาที่สามก็คือภาษาเช่นจีนญี่ปุ่นเกาหลี
ใช่ครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยจะดีมากเพราะว่าถ้าเกิดเราพูดเป็นเนี่ยมันจะแบบเหมือนเป็นแบบเนี่ยจะชนะคนอื่นก็ตรงนี้แหละแล้วสอบได้เกรดเท่าไหร่ครับเนี่ย
ตอนปหนึ่งผมสอบได้สามจุดเก้าหกครับ
โอ้โห
อืมปสองสี่ได้ได้สี่ครับ
เออ เฮ้ยเรียนเก่งมากนี่
서서히 익숙해져가. 심장이 타 내 마르다 갈라.
เราจะขึ้นไปกินข้าวบนข้างบนตรงนั้นอะสูงๆอะ
ผมเห็นตรงนี้เขียนว่าใบหยกด้วยนะฝั่งฝั่งนี้ครับตึกนี้ครับ
อันนี้ตึกใบหยกหนึ่งไงใบหยกหนึ่งก็คือตัวเตี้ยกว่าแต่ใบหยกหนึ่งก็เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในประเทศไทยนะเสร็จปุ๊บคุณพ่อพี่ก็เลยสร้างตึกใบหยกสองขึ้นมาอันนี้เป็นตึกที่สูงที่สุดแบบหลายหลายเป็นสิบสิบปีเลย
It's the love shot.
ไปลงมาปึ๊บไม่เปียกนะแป๊บนึงนะปิด
ครับ
ไปเราถึงละ
We just trying to catch a good time, even if it takes all night. Pass that bottle around the campfire, sipping apple pie moonshine. Yeah, we picking on them guitars.
พี่พาไปดูข้างนอกกันมานี่มาคราวหน้าถ้าพาคุณพ่อคุณแม่มา
ครับ
มันนั่งข้างนอกนี่มันเห็นวิวแต่ฝนตกนะออกไปไม่ได้เนี่ยเห็นไหม
Like a bobber on a wet line. We just trying to catch a good time. eighty degrees and the sun ain't even out. We got a spot a couple miles out of town. And when that moon comes up, you know it's going down.
กินเท่าไหร่ก็ได้อันไหนน่ากินสุด
สองอันนี้ครับน่ากินสุดสำหรับผม
อ๋อโอเคโอเค
eighty degrees and the sun ain't even out. We got a spot a couple miles out of town. And when that moon
ช้อนต้องอย่างนี้นะ New normal ไงเพราะว่าอันนี้คือแบบสะอาดคือใส่ใส่ถุงละนะครับ
No other plans other than to relax. And we ain't worried about tomorrow from where we at. We just trying to catch a good time, even if it takes all
ได้ไหม
ได้อยู่ครับ
อร่อยไหม
around the campfire, sipping apple pie moonshine. Yeah, we picking on them guitars just right. Everybody singing Dixieland delight, like a bobber on a wet
เก่งไหมไม่เก่งนะ
ไม่เก่งนะครับโอเคครับ
พี่เบียร์ดุหรือใจดี
ใจดีครับ
อืม
Cause I'm in the stars tonight. So watch me bring the fire, set the night light. Hey!
Through the city with a little funky soul. So I'ma light it up like dynamite. Whoa. Bring a friend, join the crowd, whoever wanna come along. Word up, talk, talk, just move right up the wall. Day or night, sky's the light, so we dance to the breakdown. Ladies and gentlemen, I got the medicine, so you should keep your eyes on the ball. This is getting heavy. Can you hear the bass? Boom, I'm ready. Life is sweet as honey. Yeah, this bitch.
ที่มีของให้ วะ อันนี้เป็น voucher ที่เรากินเมื่อกี้อันเนี้ยที่ให้ให้ของ เอ็น พี ของพ่อแม่
ครับ
ผมบอกพาคุณพ่อแม่มากินใช่ปะ
ครับ
เอออันนี้พี่ให้ไว้นะให้ให้เราไว้เลย แล้วก็
ขอบคุณครับ
แล้วก็อันนี้ไม่ต้องคืนพี่แต่ว่าเราอะสัญญาพี่อย่างได้ปะ
ได้ครับ
โตขึ้นอะที่บอกจะทำงานหาตังค์ใช่ไหมหาตังค์แล้วก็
ครับ
พาคุณพ่อแม่มาคราวหน้าต้องเลี้ยงพ่อแม่ละ
โอเคครับ
ไม่มีอะไรละ พาคุณพ่อคุณแม่มาทานเมื่อไหร่ก็ได้เราโตๆก่อนก็ได้นะ
ครับ
เพราะตึกนี้จะอยู่กับคนไทยอีกนาน
ครับ
อีกนานเลยแหละหลายสิบปีเลยแบบเราโตขึ้นมาก็เอามาให้คุณพ่อแม่ได้นะสัญญาก่อนโอเค
ได้ครับ สัญญาครับ
สัญญามา
When we were young, we were the ones, the kings and queens, oh yeah, we ruled the world. We smoked cigarettes, man, no regrets, wish I could relive every single word. We've taken different paths and traveled different roads. I know we'll always end up on the same one when we're old. And when you're in the trenches and you're under fire, I will cover you. If I was dying on my knees, you would be the one to rescue me. And if you were drowned at sea, I give you my lungs so you could breathe. I've got you, brother. I've got you, brother.
อ่าถึงบ้านแล้วนะครับ มา ถึงบ้านแล้วคุณเก่ง
ครับ เออ
สนุกไหม
สนุกมากครับพี่พี่เบียร์ใจดีด้วยครับ
สนุกมาก <laughs> ไหนคุณพ่อคุณแม่ไหน
เออน่าน่าจะยังอยู่ข้างในอยู่ครับครับน่าจะ
กลับน่าจะกลับมาเนาะอยู่บ้านเนาะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เป็นไงบ้าง
ครับเรียบร้อยกินข้าว
เป็นไงมันไหมหมา
มันมากป้า พี่พี่เบียร์ใจดีด้วย
<laughs> นี่อย่าลืมที่สัญญาไปนะ
ครับ
ห้ามบอกห้ามบอกนะความลับเราสองคนนะรู้ป่ะ
เข้าใจครับ
เออไฟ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  นะครับไปแล้วครับ
ครับโอ้พี่เบียร์ขอบคุณมากครับเป็นเกียรติมากครับ
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
น้องเป็นเด็กน่ารัก น้องเป็นเด็กมีสัมมาคารวะ ต้องขอชื่นชมคุณพ่อคุณแม่เลยนะครับ ที่สอนน้องมา แล้วก็เด็กเนี่ยต่างก็มีความฝันกันทุกคนนะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้รับโอกาส โอกาสเนี่ยแตกต่างกันออกไปนะครับทำให้ผมว่ากลับมาคิดว่าเราเองก็ต้องแบบดูแลลูกเรา support ลูกเราให้ลูกเราเนี่ยโตขึ้นไปเป็นเด็กดี เป็นคนดีของสังคมนะครับ ขอให้เป็นคนซื่อสัตย์แล้วก็ไม่คดโกงชาติ
And if you were drowned at sea, I give you my lungs so you could breathe. I've got you, brother. I've got you, brother. And if we hit on trouble water, I'll be the one to keep you warm and safe. And